นั่น
ปิ้งปลากินข้าวยายเด้
ยายสิให้ก็แล่นหนีลิงหลอกเจ้าเด้อพี่น้อง <laughs> ลุงเบิ่นว่าแล่นเหยียบไฟอะนะแม่เนาะไฟไปว่าอีดื้ออะไร
เป็นไปจะเถอะเพิ่นมาเดียว
เออ เบิ่งพี่น้อง
เถอะแต่เว้นน่ะมาแล้วดอก
เบิ่งหน้าเพิ่นเบิ่งหน้าเพิ่น
ดินเปื้อนคือเก่า
อืม
พูนกระตอกกระตุนเพิ่นหมดในหน้าบ้าน
แม่น นี่มังป่าว่าแต่แซ่บ
อืม
ปลาเนี่ยที่เราเลี้ยงไว้นะแม่
มันเลยพี่น้อง
พอดีกินเลยทำนี้
มันเลยพี่น้อง
พอดีกินเลยทำนี้มันคือจะไม่จำได้ว่าตอนเราอยู่บ่อกุ้งมันปลาน่ะเนาะปลาหมอเทศนะ
พอดีกินพอดีปิ้งสั่นนะ
เออซ้ำนั่นเลย
เออเอากินน้ำเด้อ
อืมเอาเอาเอาโอเค
พอดีปิ้งสั่นนะ
อืม
เบิ่งน้ำปลานี่นะ
ปิ้งปลา
ปิ้งปลาพี่น้อง
อยู่เพื่อนแม่ก็สบายใจไปอีกแบบ
อาหารแรงแม่มอน
อืมจ้า
มันก็
บ่ค่อยได้ อยู่ห้องนะมีแต่ในห้อง มีหมองเล่น
มาถึงหมองเราแล้วเหรอแม่
เดี๋ยวนี้อันเขาเจ้ามาอยู่ในห้องนะก็เต็มหมดกูห้องให้ได้ไหมเอ้ย
เนื้อหันอะไร
ของคนไทยเบืองอันเมืองหลวงเขามาเห็ดไฟเขามาเช่าอยู่เป็นครอบครัวเลย
อ๋อ อืม
เขาอยู่คนละห้องคนละห้องคนละห้องเลย
คุณแม่มันถึงกันเก่ามาแล้วพ่อเนาะ
ฮะ
มันหอดกันของเก่ามาแล้ว
ปิดซะปิดปิดได้แล้วพอแล้วสั่งนะ
เอาโอเค
ปิดหูมันนะบ่ล่ะ
ปิดแล้วเด้
ไฟล่างถ้วยเรื่องคือมาซื้อมาลายกับบันหมอน
เอาซื้อมาไว้ดีกว่าสิซื้อเท่าละอันสองอัน
เป็นแพงบักใหญ่เลย
ซื้อเป็นแพงเลยมันสบายสามสิบสองพัน
ได้บ่
อืม
ไปทางบ้านสนิงอะเด้
นั่นแหละนั่นแหละ
อืม ไปทางนั้นแหละ
อืมอันอันอันโอ้อันเอาไปเฮียนนั่น ตะกี้เนาะอันเฮียนนั่นน้องแม่ที่ว่าอัน
เพื่อนพระเฒ่าอื่นเด้
เออเออ
อืมเพื่อนไม่เท่านิ่งอะเด้
เออครับจำได้อยู่
อืม
ที่เอาขี่มอไซค์ไปตะกี้นะ
ไปนะฮะ อืม ถามครัวเซ่ครัวหัวจะห้าวนะ
เออ
ไปฮะ
โอ้ไกลเติบเลยเนาะแม่ไปเนาะ
เออก็ไกลเติบมาแล้ว
โอ้แต่แก่จริงไปแม่
จะแซ่บเด้อพี่น้องแม่ว่าสิเอือบเกลือในนี่ก็
อืม
เอือบเกลือปี
ปลาเขาซื้อมาหมดแล้วยังบ่ได้มันนะ
มันเนี่ยสัดซาดเลย
อืม
เขาซื้อมานะ
เลย
เออ
แต่ว่าอันนี้กับขี่กับบ่ดำขี่แดง
ไปไทยหรือบ่ไปไทยน่ะมันมันไปเกี่ยวกันเด้อเฮาอยากเมื่อยามใดก็ได้ไทยนะบ่ได้ปิดให้แม่นนี่ยังเด้อ
อย่าว่า
อืม
บ่แม่นมานั่งมนต์ข้ามประเทศไทยบ่ได้มันบ่แม่นอืมมีบัตรข้ามบัตรนี่จะจ้ำออกจ้ำเข้าเดือนต่อเดือนอืม
แม่
อยากไปมื้อหนึ่งสามเถื่อก็ได้จ้ะ
บ่ได้ยาก อืม มันบ่ได้ยากอืม
แต่ที่ว่าเป็นยังบ่ไปโอ้มันเบิดเงินจ้ะมันบ่ได้แม่นว่า
มันยากน้ำเงินนี่แหละมันเงิน
เออแล้วจักสิไปเฮ็ดหยังเออ
ไปให้ยังเบิดเงินเบิดคำขามไปขามมาก็เบิดแล้วเป็นพันแล้ว
เออสิไปเฮ็ดหยังเขาบ่ได้จำเป็นอืมมานี่ก็เฮือนแม่เนาะก็มีเฮือนแม่อยู่อยู่ในนี่หั่นกะอืม
แม่น
บ่ได้ให้นอนขี้ดินบ่ได้นอนตูบก็มานอนเฮือนแม่จะนอนหอพักก็ได้
อยากนอนจะกะนอน
ได้ก็ได้อยากนอนเฮือนน้องก็นอนว่าซั่นซะ
ไปพุ่นกี่ข้านมากก็นอนพุ่น
เออ
มาพี่กี่ข้านเมื่อก็นอนพี่
เออแนวนั้น นั่นเนี่ยแต่ว่า เขาให้วีซ่ามีเตรียมวีซ่าสองเดือนบัตรถ้าเจ้าอยากอยู่ล้นอยู่สองเดือนก็ต้องเอาวีซ่าสองเดือน
วีซ่าก็เสียเงิน เสียเงินสองแสน
สองเดือนก็สองร้อยบาทสองเดือนเดือนละร้อย
เดือนเดียวก็ร้อยหนึง
อืม
แล้วแต่
ไปไทยหรือบ่ไปไทยนะมันไม่เคยเกี่ยวกันเด้อเขาอยากเมื่อยทำได้ก็ได้ไทยนะบ่ได้ผิดให้แม่นี่ยังเด้อ
อย่าว่า
อืม
บ่แม่นมานั่งมนต์ข้ามประเทศไทยบ่ได้มันบ่แม่น มีบัตรข้ามบัตรจะจ้ำออกจ้ำเข้าเดือนต่อเดือน
แม่
อยากไปมื้อหนึ่งสามเถื่อก็ได้จ้ะ
มันเนี่ย มันไม่ได้ยาก
แต่ที่ว่าเป็นยังบ่ไปโอ้มันเบิดเงินจ้ะมันบ่ได้แม่นว่า
มันยากนำเงินนี่แหละมันหมดเงิน
เออแล้วก็สิไปเฮ็ดหยังเออ
ไปให้ยังเบิดเงินเบิดคำขามไปขามมาก็เบิดแล้วเป็นพันแล้ว
เออสิไปเฮ็ดหยังเขาบ่ได้จำเป็น มานี่ก็เฮือนแม่เนาะก็มีเฮือนแม่อยู่อยู่ในนี่หั่นกะ
แม่น
บ่ได้ให้นอนขี้ดินบ่ได้นอนตูบก็มานอนเฮือนแม่จะนอนหอพักก็ได้
อยากนอนสักก็นอน
ได้ก็ได้อยากนอนเฮือนน้องก็นอนว่าซั่นซะ
ไปพุ่นกี่ข้านมาก็นอนพุ่น
เออ
มาพี่กี่ข้านเมื่อก็นอนพี่
เอออย่างนั้น นั่นเนี่ยที่บ้าน เขาให้วีซ่ามีเตรียมวีซ่าสองเดือนบัตรถ้าเจ้าอยากอยู่ล้นอยู่สองเดือนก็ต้องเอาวีซ่าสองเดือน
วีซ่าก็เสียเงิน เสียเงินสองแสน
สองเดือนก็สองร้อยบาท สอง
เสียเงินสองแสน
สองเดือนก็สองร้อยบาท สองเดือนเดือนละร้อย
เดือนเดียวก็ร้อยหนึง
อืม
แล้วแต่ถ้าอยากอยู่หน่อยอยู่หลาย
แบบเดือนต่อเดือนน่ะเดือนร้อยหนึ่งจ้ำเขาน่ะร้อยหนึ่งเสียอยู่ฝั่งทางนั้น
ถ้าบัตรชั่วคราวไปสามมื้อก็ห้าสิบบาท
เออบัตรชั่วคราวน่ะห้าสิบบาท
แค่นั้นแหละ
เสียอยู่ทางไทย
อืม
พาสปอร์ตน่ะเดือนหนึ่งน่ะร้อยหนึ่งถ้าหาวีซ่าสองเดือนก็คือสองร้อย
แม่น
เอออย่างนั้นเด้อสบายสุพัง
เขาที่ถามว่าเจ้าไปเจ้าอยู่ไผเออเฮือนเซาอยู่น้ำปัวพาลูกไปโรงเรียนโอเคละสองเดือน
อ่าเรากันงานงานนี่ยังล่ะที่ว่าเพิ่นปล่อยคนไทยคนลาวเฮาข้ามไปเลยแต่ยามมีบุญมาแม่
อืม
บุญส่งเฮือนนี่แหละ
เรียก เออ
งานออกพรรษาแล้วก็งานธาตุพนม
เพิ่นให้คุณแม่เอาให้คุณแม่ก่อนของคุณแม่เพราะหลานมาแล้ว
หมอของข่อยนะ
เอาไว้หลานเอาไปแล้วลูกเอาไปแล้ว
ของข่อยวะ
เอา
ให้ของอีเมีย
เอามา ของข่อยเอามา
เออ
ห้ามจับนะ
เออ
กินข้าวปุ้นน้ำปลาแดกกินน้ำแจ่ว
บรรยากาศดียามมื้อแลงพี่น้องกันแค่นี้แม่เราปิ้งปลานั่งกินกันนั่งคุยกันไป
ผัดข้าวปุ้นน้ำแจ่ว ต้มเครื่องในให้มันชุกๆ
อืม
แซ่บบ่ไปแต่แซ่บบ่ปิ้งปลาสุกแล้วอืม
เออเฮ้ย
แซ่บเราสิกินน้ำ
อืม
ทำลายแตกเลย
ยังไม่ได้กินข้าวแต่เช้ามานี่
ให้กิน
แล้วข่อยเห็ดปีสังข่อยลืมมอนกินข้าว
ใส่แน่ขึ้นไปเอาหมกแตงในตู้เย็นลงมาให้เมียแน่
โอเค
ในสิบบาทกินกับแจ่ว ขอยก็หิวเข่าวเดี๋ยวนี้นะ
เอาจักไหมแม่
ตู้เย็นส่งเพื่อน
เอาจักหน่วยเอาจักหน่วย
เอาหน่วยเดียวก็พ่อหน่วยใหญ่ๆน่ะ
หน่วยเดียวพ่อใหญ่เพชร
หน่วยตัวขาวๆหน่วยนั่นน่ะเอาลงมาลูกพ่อ
เดี๋ยวจะมาต้มผักขี้เหล็กให้ข่อยในเด้อบัดนี้เด้อ
เออก็ท่านเอาถ้วยพักลงมาแล้วลูก
เออโอเค
จานพักน่ะก็ต้องเอาหมักแตงมันมีหมักแตงนี่คือเอาเศร้านี่ฮะ เลยไปได้กินเลยไปกินเขากับนางหลากับนางขิงเพิ่น
วางเลยแล้ว
นางขิงก็ไปเห็นงานเด้อพี่น้อง
ได้งานหรอบ่
ได้งานแล้วอยู่ร้านอาหารปานนี้
อืมดีแล้วล่ะ
มันมีสองร้าน
มันจะไม่มีเงินให้แม่มัน
อืมดีใจนำขิงเดี๋ยวไปเห็นงานก็ดีใจนำ เดือนหนึ่งสองล้านห้ากินอยู่นั่นนอนอยู่นั่น
สองล้านหาก็ตกอยู่สี่พันบาท
เออสี่พันกว่าบาท
ได้ติปได้ตับก็สิบ่ได้อยู่บ่ตาเสิร์ฟ
หน้าที่เพิ่นนั่น เสิร์ฟกับ อนามัยทำความสะอาดว่าซั่นซะ
โอ้นะ
สองนาที
โอ้ของมันสาวขิงอันนี้แหละ
เออ
อ๋อ
ข่อยก็ลงกับมันคุยกับกับเจ้าของร้านกับแม่แล้วก็ถามละเอียดเจ้ามักภายใดเจ้าถนัดภายใด
ก็คือ
เออเรามากินรถเสิร์ฟอาหารอาหารแบบนั้น
เออ งานของเจ้าเนี่ยเจ้าต้องเอาที่ของเจ้าถนัดเราถามในนี้คือเจ้าของร้านนะนะ
เออ
ถ้าเจ้าบ่ถนัดข่อยแต่งเรียกเจ้าเฮ็ดเจ้าก็สิอยู่บ่ได้
เออ
อืมเราว่าไปนั่น
มันจะอยู่ได้มันหนักแต่งตัว
เขาต้องถาม ต้องถามตัวเฮาเลยนะว่าเฮามักแบบไหนเนาะ
เออถูกแล้ว
เอาโอเค
ต้องถามว่าแบบใดพอก็ล้มกับเราเราก็ถามว่าเจ้าถนัดภายใดแล้วว่าคันเรียกเจ้าบ่ถนัดข่อยแต่งให้เจ้าเฮ็ดเนี่ยเจ้าก็สิอยู่บ่ได้ของเจ้าบ่มักว่าว่า
<laughs>
อืมแล้วก็ว่าเออ งานเสิร์ฟ
อืม
แล้วเจ้าเคยเฮ็ดหยังมาแน่ล่ะวะเคยเฮ็ดงานบ้าน
อืม
อนามัย เป็นแม่บ้าน
ถ้าอยู่น้ำอีนายนะได้ก็คือว่าอยู่ได้
เออแล้วเจ้าจะเอาแบบเสิร์ฟกับอนามัยนำบ่
มันเห็นมันเห็นงานนะมันละเอียดอยู่บักคิงนะ
เออ
มันโอเคอยู่
เออเอาตัวนี้เอาสองอย่างมันมีแผนกถ้าแผนกมันไปหมู่เศร้าเนี่ยไม่มีแม่บ้านมาเมียนมาปัดมากวดโต๊ะต่างหาก
อืม
ตัวร้านของเราตัวเก่านี่ ตัวใหม่เนี่ยก็แคมทางนี่เลยแหละแคมทางใหญ่เลยตัวใหม่นะใส่ห้านนางดาวันเขาก็ฮู้ทางข้างนั่นแหละเราว่า
ห้ามไม่มันบ่
ห้านสิเปิดใหม่เขาทิ้งไปอยู่ห้านเปิดใหม่ไปอยู่นะ
อืม
เออ
ฮะ
เป็นร้านอาหารไงเลยใช่ไหม
ลูก อืมร้านอาหารใหญ่ร้านตัวเก่าเราก็มีลูกน้องสิบกว่าคนแล้วกินหันนอนหันนอนรวม
อ๋อ
ห้องนอนคือห้องนอนรวมแล้วบอกนะ
อืม
อืม แล้วก็ไปอยู่เบิ้งแล้วว่าสิว่าเป็นได้ก็ยา บ่แม่นว่า ให้กับคนนี้หน้าบูดกับคนนี้แต่ไปบูดกับแขกคนอื่นกับโต๊ะอื่นน่ะบ่ได้เด้อแล้วว่าอืม บ่ให้หน้าบูดเด็ดขาดสมมุติเจ้าเครียด คนนี้ว่าหยอกเจ้าฉันนี่เจ้าบ่มักแต่จะไปเสิร์ฟโต๊ะอื่นจะไปหน้าบูดสักคำบ่ได้จะต้องยิ้ม
งานบริการเนาะ
อืม
นั่นแหละ
งานบริการเจ้ายิ้มใส่เขาได้แล้วอ่ะมันเจ้าให้คนนี้ไปให้โต๊ะนั้นบ่ได้ได้แล้วแล้ว
งานบริการ
น่าลูกเท่าไหร่ออกได้ไหม
ก็บอก อืมบ่ได้แล้วก็บอกนั่นนั่นแหละ
เคยเรื่องเหรอ
นี่ เข้ามาบริการเนาะต้องดีอย่างเดียวยิ้มอย่างเดียว
เออแม่นเอาแค่นั้นแหละพี่น้องว่าสุกันพัง
โอเค
อืม ก็คือมันสิแบบใด ถ้ามันตอบมันเทียงโตสิสั่งใส่กระรับมือเลย สั่งจับเลยมือนี้ถ้ามันเก่งมันเทียงเนี่ย จะจัดการมันเลยละมือนี้นะ ยังผ่านเพิ่นยังมาบกครบคณะเพิ่นยังมาบกครบเด้อ อืมนี่ก็นั่งมนนั่งอุ่นก็มาเนี่ยอืม
ตกจับ